สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวที่เราคัดสรรข้อมูลมาคุยกันแบบเข้มข้นนะครับ วันนี้เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องที่เอ่อน่าสนใจมากๆเลยคือเรื่องปาฏิหาริย์แต่ว่าเป็นมุมมองจากทางพระพุทธศาสนานะครับ ซึ่งเราจะอ้างอิงเนื้อหาหลักๆเนี่ยจากธรรมบรรยายของพระครูสังฆรักษ์อนุรักษ์โสธิโก ท่านได้นำคำสอนของหลวงพ่อทัตตชีโว มาขยายความไว้น่าสนใจทีเดียวครับ
ค่ะ ก็นับว่าเป็นมุมมองที่อาจจะต่างจากความเข้าใจทั่วไปเกี่ยวกับปาฏิหาริย์นะคะ
ใช่ครับ แหล่งข้อมูลหลักของเราก็คือคลิปธรรมะบรรยายคลิปนี้แหละครับ ที่ตั้งใจจะช่วยให้เราเข้าใจโลก เข้าใจชีวิตตามความเป็นจริง หรือที่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ เป้าหมายวันนี้ก็คือเอ่อลงมาทำความเข้าใจกันดูว่าปาฏิหาริย์ในมุมนี้มีกี่แบบ และไอ้แนวคิดที่ว่าปาฏิหาริย์บางอย่างเนี่ย จริง ๆ แล้วเป็นสิ่งที่เราเราสร้างขึ้นมาเองได้ด้วยบุญนะครับ มันเป็นยังไงกันแน่
อืม น่าสนใจค่ะ
เคยเจอไหมครับแบบว่า เอ๊ะฝนทำท่าจะตกหนักเลยกำลังมีงานสำคัญกลางแจ้งอยู่ แต่พอพิธีจะเริ่มปุ๊บ เอ้า ฝนหยุดซะงั้นอะไรแบบเนี้ย
เคยได้ยินบ่อยๆ ค่ะ หรือบางทีก็เจอเองบ้างเหมือนกันนะคะ
ใช่ไหมครับ หลายคนอาจจะแบบ โอ้ ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่ในมุมที่เราจะคุยกันวันนี้เอ่อมันอาจจะมีคำอธิบายอีกแบบ ที่มันเชื่อมโยงกับการกระทำของเราเองเลย
อ๋อ ค่ะ
น่าสนใจมากครับ ลองมาสำรวจกันดู เอาละครับ มาเริ่มแกะประเด็นกันเลย ในธรรมบรรยายเนี่ย ท่านอธิบายว่าหลวงพ่อทัตตชีโว ได้แบ่งปาฏิหาริย์ไว้ สาม ประเภทหลักๆ เลยนะครับ ประเภทแรกคือ อิทธิปาฏิหาริย์อันนี้น่าจะคุ้นเคยกันดี
ใช่ค่ะ อันนี้คือที่คนส่วนใหญ่คิดถึงเลย คือพวกแสดงฤทธิเดชหอกได้ เสกของได้ ทำอะไรที่มันเหนือธรรมชาติ
ครับผม ใช้เลย แล้วก็ประเภทที่ สอง คืออาเทศนาปาฏิหาริย์
อันนี้คือการไถ่ใจคนอื่นได้ รู้ว่าเขากำลังคิดอะไร รู้สึกยังไง ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ก็ถือว่าพิเศษอยู่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ ก็พิเศษมากนะคะ
และประเภทที่ สาม อันนี้แหละครับที่เป็นไฮไลท์ เป็นหัวใจสำคัญของเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้เลย คืออนุสาสนีปาฏิหาริย์
ปาฏิหาริย์แห่งคำสอน
ใช่ครับ ปาฏิหาริย์แห่งคำสอน คือพูดง่ายๆ มันคือพลังของคำสอนดีๆ ที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตคนได้จริง
อืม เปลี่ยนจากที่มืดมนให้สว่าง จากที่ทุกข์ให้พ้นทุกข์ได้
ๆ หรือกระทั่งเปลี่ยนคนธรรมดาธรรมดาเนี่ยให้กลายเป็นผู้มีคุณธรรมสูงส่ง หรือหมดกิเลสไปเลยก็ได้
โห ฟังดูยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ
ครับ ยิ่งใหญ่มาก
ใช่ค่ะ แล้วจุดที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ คือตามคำสอนในพุทธศาสนาเนี่ย แม้พระพุทธเจ้าท่านจะมีปาฏิหาริย์ครบทั้งสามอย่างเลย แต่ว่าพระองค์กลับทรงเน้นย้ำแล้วก็ใช้อนุสาสนีปาฏิหาริย์เป็นหลักเลยค่ะ ตลอดพระชนมชีพเลย
อ๋อแล้วครับ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะครับ
เพราะท่านถือว่าอันนี้แหละ คือปาฏิหาริย์ที่ยอดเยี่ยมที่สุด มีประโยชน์สูงสุดจริงๆ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องตื่นตาตื่นใจแป๊บๆอะค่ะ
ครับ
แต่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่แก่นแท้เลย คือเปลี่ยนใจ เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนชีวิตคนให้หลุดพ้นจากเอ่อวงจรแห่งทุกข์หรือวัฏสงสาร ซึ่งอันเนี้ยเป็นเป้าหมายสูงสุดเลยค่ะ
เข้าใจแล้วครับ คือเน้นผลระยะยาวที่ตัวบุคคลจริง
ถูกต้องค่ะ ส่วนอิทธิปาฏิหาริย์หรืออาเทศนาปาฏิหาริย์เนี่ย แม้จะมีจริง แต่ก็ถูกมองเป็นเหมือนผลพลอยได้จากการฝึกจิตมากกว่า
ๆ อ๋อครับ
หรือบางทีก็อาจจะเป็นอุปสรรคได้ด้วยซ้ำถ้ายึดติดกับมันมากไป
อืม
แต่ถ้ามองอาเทศนาปาฏิหาริย์ในมุมปฏิบัติสำหรับเราๆทั่วไปนะคะ การพยายามอ่านใจ หรือเข้าใจความรู้สึกคนอื่นเนี่ย มันก็อาจจะคล้ายๆกับการฝึกความใส่ใจหรือ empathy นะคะ
อ๋อครับ การเอาใจเขามาใส่ใจเรา
ใช่ค่ะ ซึ่งมันก็เป็นทักษะสำคัญนะ ในการอยู่ร่วมกันในสังคมทำให้เราเข้าใจกันมากขึ้น สร้างความสัมพันธ์ที่ดีได้เหมือนกันค่ะ
ประเด็นนี้น่าคิดมากครับ คือเน้นผลลัพธ์ที่ยั่งยืนไม่ใช่แค่ความหวือหวา ในคลิปธรรมบรรยายพระอาจารย์ท่านก็พูดคล้ายๆกันเลยครับว่า ท่านเองก็ประทับใจอนุสาสนีปาฏิหาริย์ที่สุด
ค่ะ
เพราะมันเห็นผลชัดเจนเป็นรูปธรรม คือเห็นชีวิตคนคนหนึ่งเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นจริง ๆ จากการได้ฟังได้นำคำสอนไปใช้ ท่านก็ยกตัวอย่างจากที่วัดพระธรรมกาย ว่ามีคนมากมายที่เข้ามาศึกษาปฏิบัติธรรม แล้วชีวิตเปลี่ยนไป
อืม
ซึ่งท่านก็มองว่าเนี่ยแหละคือประจักษ์พยานของปาฏิหาริย์แห่งคำสอนที่รับจากครูบาอาจารย์ อย่างหลวงพ่อธรรมชโย หรือหลวงพ่อทัตตชีโว
ค่ะ ทีนี้ถ้าเราจะเชื่อมโยงเรื่องนี้ให้ลึกลงไปอีกนิดนะคะ สิ่งที่ธรรมบรรยายเน้นย้ำมาก ๆ เลยก็คือว่า ปาฏิหาริย์โดยเฉพาะอนุสาสนีปาฏิหาริย์เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ ไม่ใช่เรื่องอำนาจลึกลับจากข้างนอกที่เราคุมไม่ได้
ครับ
แต่มันเป็นผลค่ะ เป็นผลที่เกิดจากเหตุที่เราสร้างขึ้นมาเอง
เหตุที่เราสร้างเอง
ใช่ค่ะ เหตุนั้นก็คือบุญหรือการกระทำความดีที่เราสะสมไว้นั่นเอง ทั้งทางกายวาจาใจ มีคำพูดของหลวงพ่อทัตตชีโวที่พระอาจารย์ท่านยกมาในคลิป สรุปได้ดีมากเลยค่ะ ท่านบอกว่าปาฏิหาริย์นั้นๆเนี่ยเป็นผลที่เกิดจากบุญที่เราทำมา จริง ๆ เราเองนั่นแหละเป็นคนสร้างปาฏิหาริย์เหล่านั้นเกิดขึ้นมา
โห ประโยคนี้เปลี่ยนมุมมองเลยนะครับเนี่ย
ใช่ไหมคะ
จากที่เคยคิดว่าปาฏิหาริย์คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราเฉยๆ กลายเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเอง
ค่ะ
แสดงว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติที่อยู่นอกเหนือกฎเกณฑ์อะไรเลยสิครับ แต่เป็นไปตามหลักเหตุและผล หรือกฎแห่งกรรมที่หลวงพ่อธรรมชโยท่านสอนไว้ ว่าใครเชื่อเรื่องเหตุและผล คนนั้นเชื่อกฎแห่งกรรม แบบนี้หรือเปล่าครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ มุมมองนี้ทำให้ปาฏิหาริย์ทุกประเภทเลยนะ ไม่ว่าจะดูเหนือธรรมชาติแค่ไหน ก็ถูกอธิบายได้ภายใต้กรอบของเหตุและผล คือถ้าเหตุปัจจัยมันพร้อม มันถึงพร้อม ผลก็ย่อมเกิดขึ้นได้
อืม
ซึ่งเหตุในที่นี้ก็คือบุญ แล้วก็ความบริสุทธิ์ของใจ ถ้าเรามีมากพอ มันก็สามารถบันดาลให้เกิดผลที่น่าอัศจรรย์ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องฤทธิเดช เรื่องรู้ใจคน หรือการเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งใหญ่ ๆ ค่ะ
พอเข้าใจหลักการแล้วคำถามต่อมาเลยครับ แล้วไอ้กระบวนการสร้างอนุสาสนีปาฏิหาริย์หรือการเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งใหญ่อย่างที่ว่าเนี่ย ในทางปฏิบัติมันเกิดขึ้นได้ยังไงล่ะครับ ในคลิปได้บอกแนวทางไว้ไหมครับ
มีค่ะ ค่อนข้างละเอียดเลย เราอาจจะสรุปเป็นขั้นตอนหรือเป็นช่วงๆได้นะคะ คือจุดเริ่มต้นเนี่ยมักจะมาจากการตระหนักรู้ถึงความทุกข์ก่อน
เห็นทุกข์ก่อน
ใช่ค่ะ หลายคนอาจจะเริ่มสนใจธรรมะก็ตอนเจอปัญหาหนักๆในชีวิตใช่ไหมคะ แต่จริงๆ แล้วทุกพื้นฐานอย่างความไม่แน่นอน ความเปลี่ยนแปลง เกิดแก่เจ็บตายเนี่ยมันมีอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว
ครับ
เพียงแต่บางทีเราอาจจะไม่เห็นมัน เพราะมันถูกความเคยชินหรือว่ากิเลส โดยเฉพาะโมหะ คือความไม่รู้ความหลงมันบดบังไว้
อ๋อ เหมือนมีม่านบังตาอยู่
ประมาณนั้นเลยค่ะ ทีนี้พอเริ่มเห็นทุกข์ หรือเริ่มอยากจะหาทางออกแล้วเนี่ย จุดเปลี่ยนสำคัญต่อมาก็คือการได้พบกัลยาณมิตรค่ะ
กัลยาณมิตร เพื่อนที่ดีที่ปรึกษาที่ดี
ใช่ค่ะ คนที่จะคอยชี้แนะแนวทาง ชักชวนให้ทำความดี ชวนให้ลองศึกษาธรรมะ ปฏิบัติธรรม เหมือนเป็นคนจุดประกายความคิดให้เรานะคะ
เข้าใจครับ เหมือนมีคนนำทาง
ค่ะ จากนั้นเมื่อเราได้ฟังธรรม ได้คิดตาม ได้ไตร่ตรอง หรือบางทีเจอสถานการณ์อะไรที่มันกระตุ้นเตือนใจแรงๆ มันก็จะนำไปสู่การตัดสินใจลงมือเปลี่ยนแปลงค่ะ เกิดความคิดขึ้นมาว่า เออ เราต้องเปลี่ยนแล้วล่ะ เราต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว
จุดนี้คือปัญญาเริ่มทำงานแล้ว
ใช่ค่ะ แล้วก็เริ่มลงมือปฏิบัติจริง ๆ จัง ๆ เลย ทั้งการให้ทาน การแบ่งปัน
ครับ
การรักษาศีล คือดูแลกายวาจาให้ปกติไม่เบียดเบียนใคร และที่สำคัญมากๆเลยในแนวทางที่พูดถึงในคลิป ก็คือการเจริญสมาธิภาวนา การฝึกจิตฝึกใจค่ะ
การฝึกสมาธินี่สำคัญมากเลยใช่ไหมครับ ในคลิปก็ดูจะเน้นเรื่องนี้เป็นพิเศษ โดยเฉพาะการฝึกตามแนวทางวิชาธรรมกาย
อืม ใช่ค่ะ
ซึ่งในแหล่งข้อมูลบอกว่าเป็นวิธีทำให้ใจหยุดนิ่งจากความคิดฟุ้งซ่านต่างๆ
ถูกต้องค่ะ
พอใจสงบนิ่งสว่าง ก็จะมีกำลังไม่ตกเป็นทาสของอารมณ์ หรือกิเลสง่าย
ใช่เลยค่ะ การฝึกใจให้สงบให้ตั้งมั่นเนี่ยคือหัวใจสำคัญเลย เพราะตามหลักธรรมที่ว่า ใจเป็นใหญ่ ใจเป็นประธาน ทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยใจ
ๆ อ๋อ ประโยคนี้คุ้นหูมากครับ
ค่ะ เมื่อใจเราถูกฝึกมาดีแล้ว มีพลัง มีความบริสุทธิ์มากขึ้น มุมมองที่เรามองโลกก็จะเปลี่ยนไป การตัดสินใจการกระทำต่างๆ มันก็จะเปลี่ยนตามไปด้วย
ครับ
นี่แหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงหรือ transformation พอข้างในเปลี่ยนชีวิตข้างนอกมันก็จะค่อยๆ เปลี่ยนตามไปด้วยเองค่ะ
ฟังดูแล้วบุญนี่เหมือนเป็นวัตถุดิบหรือเป็นพลังงานสำคัญเลยนะครับ ในการสร้างการเปลี่ยนแปลง
ใช่เลยค่ะ
ในคลิปเขาอธิบายธรรมชาติของบุญไว้ยังไงบ้างครับ
ในธรรมบรรยายอธิบายว่าบุญเนี่ยไม่ใช่สิ่งของนะคะ แต่มันเหมือนพลังงานชนิดหนึ่ง เป็นพลังงานที่บริสุทธิ์ เกิดขึ้นทุกครั้งเลยที่เรามีเจตนาดี คิดดี พูดดีหรือลงมือทำความดีอะไรก็ตาม
ครับ
พลังงานนี้มันก็จะสะสมอยู่ในใจเรา พอเราทำต่อเนื่องสม่ำเสมอ บุญที่สะสมไว้มันก็จะค่อยๆ มีกำลังมากขึ้นมากขึ้น
เหมือนเติมน้ำมันให้รถหรือชาร์จแบตเตอรี่ให้เต็ม
ใช่ค่ะ เปรียบเทียบแบบนั้นได้เลย แล้วพอบุญมันมีกำลังมากพอ ผ่านการทำความดีอย่างต่อเนื่อง ยาวนานด้วยใจที่มุ่งมั่นจริง ๆ นะคะ มันจะพัฒนาไปเป็นสิ่งที่เรียกว่าบารมีค่ะ
บารมีคืออะไรครับ ต่างจากบุญยังไง
ก็เปรียบได้เหมือนบุญที่มันเข้มข้นขึ้นมีคุณภาพสูงขึ้นไปอีกขั้นนะคะ มีพลังมากกว่า ในการที่จะขจัดอุปสรรคปัญหาต่างๆ แล้วก็ดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตได้มากขึ้น
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
ดังนั้นการสร้างบุญสร้างบารมีอย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะการฝึกใจให้สงบผ่านการทำสมาธิเนี่ย จึงเหมือนกับการสร้างต้นทุนหรือสร้างเครื่องยนต์ที่จะขับเคลื่อนให้เกิดปาฏิหาริย์หรือความสำเร็จในชีวิตได้ค่ะ
แสดงว่าการสร้างปาฏิหาริย์ในความหมายนี้ คือการลงทุนลงแรงสร้างเหตุที่ดีอย่างต่อเนื่องนี่เอง
ถูกต้องค่ะ
มีตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมไหมครับ ว่าอนุสาสนีปาฏิหาริย์หรือผลของบุญที่ว่าเนี่ย มันแสดงออกมาให้เห็นในชีวิตจริงได้ยังไงบ้าง ในคลิปยกตัวอย่างไว้หลายอย่างเลยครับ เช่น คนที่เคยคิดลบมากๆ มองโลกในแง่ร้าย รู้สึกชีวิตมันมืดมน ไม่มีทางออกเลย
ค่ะ
พอได้มาศึกษาธรรมะ มาปฏิบัติธรรม ฝึกฝนใจตัวเอง ก็เปลี่ยนไปเลย กลายเป็นคนคิดบวก มีกำลังใจ มองเห็นคุณค่าในตัวเอง สามารถลุกขึ้นมาสู้ สร้างชีวิตใหม่ได้ แถมยังเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นได้อีกด้วย แบบนี้ก็ถือเป็นอนุสาสนีปาฏิหาริย์อย่างหนึ่ง
อืม เห็นภาพเลยค่ะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งมากนะคะ
ใช่ครับ
หรืออีกตัวอย่างที่น่าสนใจนะคะ คือเรื่องของคนที่อาจจะเริ่มต้นจากฐานะที่เอ่อไม่ได้ร่ำรวย ยากจน แต่มีความตั้งใจจริงในการสร้างบุญ ทั้งการทำทานตามกำลังที่มี การรักษาศีล แล้วก็การเจริญภาวนาอย่างสม่ำเสมอ
ครับ
ในที่สุดก็สามารถพลิกฟื้นชีวิตตัวเองได้ สร้างเนื้อสร้างตัวจนกลายเป็นผู้ที่มีความพร้อม มีฐานะมั่นคง แล้วก็ยังเป็นผู้ที่คอยสนับสนุนการทำความดีต่อไปได้อีก หรือที่เราเรียกว่าเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญนะคะ
อ๋อครับ
ซึ่งในมุมมองนี้ความสำเร็จทางวัตถุมันก็เป็นผลมาจากเหตุ คือบุญและความเพียรพยายามที่เขาทำมานั่นเอง
น่าคิดนะครับ คือมองความสำเร็จไม่ใช่แค่เรื่องทางโลกอย่างเดียว แต่เชื่อมโยงกับเหตุภายในคือบุญด้วย แม้แต่เรื่องที่ดูยิ่งใหญ่มากๆ อย่างที่พระอาจารย์เล่าในคลิปนะครับ เรื่องการจัดงานบุญใหญ่ เช่นการทอดกฐินพร้อมๆกัน ห้าพัน กว่าวัดทั่วประเทศ
โห เยอะมากนะคะ
ใช่ครับ ภายในเวลาแค่สองวัน ท่านก็มองว่าอันนี้ก็เป็นปาฏิหาริย์อย่างหนึ่งเหมือนกัน
ค่ะ
แต่เป็นปาฏิหาริย์ที่เกิดจากการรวมพลังใจ ความสามัคคี แล้วก็ความเข้าใจในเรื่องบุญของผู้คนจำนวนมาก ที่มาร่วมกันสร้างสิ่งดีๆให้เกิดขึ้น เป็นพลังของหมู่คณะครับ
ค่ะ ทั้งหมดนี้มันก็ชี้กลับมาที่จุดสำคัญจุดเดียวกันเลยนะคะ คือแนวคิดที่ว่าเรานี่แหละคือผู้สร้างปาฏิหาริย์ให้ชีวิตตนเอง
เราสร้างเอง
ใช่ค่ะ ดังที่พระอาจารย์ท่านย้ำในคลิปว่า เราเองจะเป็นคนสร้างปาฏิหาริย์นั้นด้วยตัวของเราเอง ซึ่งมันก็สอดคล้องกับหลักธรรมสำคัญในพุทธศาสนาที่ว่า อัตตาหิอัตโนนาโถ
ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน
ใช่ค่ะ ตนนั่นแหละเป็นที่พึ่งแห่งตน การเปลี่ยนแปลงหรือความสำเร็จที่มันดูน่าอัศจรรย์เนี่ย มันไม่ได้มาจากการไปอ้อนวอนรอคอยจากข้างนอกนะคะ แต่มันมาจากการพึ่งพาความเพียรพยายามของเราเองในการสร้างเหตุที่ดี
ครับ
คือการทำความดีและเว้นความชั่ว แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยคือการฝึกฝนใจของเราให้บริสุทธิ์ ให้มีพลัง ให้เป็นอิสระจากอำนาจของกิเลส
การฝึกใจนี่สำคัญที่สุดเลยนะครับ
สำคัญที่สุดค่ะ ซึ่งหลักการสำคัญในการฝึกใจที่พูดถึงในคลิปก็คือ หยุดกับนิ่ง
หยุด นิ่ง
ค่ะ หยุดก็คือหยุดความคิดฟุ้งซ่านปรุงแต่งต่างๆ นานา แล้วก็นิ่งคือทำใจให้สงบ ให้ตั้งมั่นผ่านการทำสมาธิภาวนาพอใจเรามีพลังแล้ว ไม่ถูกกิเลสชักจูงไปในทางที่ผิดได้ง่าย ๆ เราก็จะสามารถเลือกที่จะคิด พูดแล้วก็ทำแต่สิ่งที่ดีงามได้อย่างแท้จริงค่ะ
สรุปได้ชัดเจนมากเลยครับ ว่าปาฏิหาริย์ในมุมมองที่เราคุยกันวันนี้ โดยเฉพาะอนุสาสนีปาฏิหาริย์เนี่ยหรือพลังแห่งคำสอนที่เปลี่ยนชีวิตคนได้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องลึกลับอะไร ที่เราต้องรอให้ฟ้าประทานมาเลย
ไม่ใช่เลยค่ะ
แต่เป็นผลลัพธ์ที่เกิดจากการกระทำหรือการสร้างเหตุของเราเองล้วนๆเลย ผ่านการสะสมบุญด้วยการคิดดี พูดดีทำดี และที่สำคัญสุดๆ คือการฝึกฝนใจของเราให้มีคุณภาพ โดยเฉพาะการทำสมาธิให้ใจหยุดนิ่ง สงบ แล้วก็มีพลัง
อืม
มันคือกระบวนการเปลี่ยนแปลงตัวเองจากข้างในจริง ๆ นะครับ แล้วมันก็จะส่งผลออกมาข้างนอกเอง
ใช่ค่ะ
เป็นการเปลี่ยนเราคนเก่าให้มีชีวิตใหม่ ด้วยมือของเราเอง ด้วยการกระทำของเราเอง ดังที่ในธรรมะบรรยายสรุปไว้ดีมากครับว่า ด้วยหนึ่งสมองสองมือแล้วก็ใจที่ผ่องใส มีธรรมะคือความจริงและความดี เป็นเครื่องนำทาง
ค่ะ การทำความเข้าใจเรื่องนี้ก็ชวนให้เกิดคำถามที่น่ากลับไปคิดต่อนะคะ
ครับ
คือถ้าหากว่าสภาวะภายในใจของเราเนี่ย มันมีอิทธิพลต่อความเป็นจริงภายนอกที่เราประสบอยู่จริง ๆ อย่างที่ว่าใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธาน ทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยใจ และถ้าเราทุกคนมีศักยภาพที่จะฝึกฝน พัฒนาใจของเราให้บริสุทธิ์ ให้มีพลังขึ้นมาได้
ครับ
แล้วศักยภาพในการสร้างการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกเนี่ย ทั้งต่อชีวิตของเราเอง ต่อคนรอบข้าง หรือแม้กระทั่งต่อสังคมโดยรวม มันจะมีมากมายมหาศาลขนาดไหน ที่อาจจะยังเอ่อยังไม่ได้ถูกนำออกมาใช้ เพียงเพราะว่าเราอาจจะยังไม่ได้หันมาให้ความสำคัญกับการฝึกใจ หรือสร้างปาฏิหาริย์ภายในของเราอย่างจริงจังและเต็มที่
โอ้โห
การที่เราหันมาลงทุนลงแรงกับการพัฒนาภายในอย่างจริงจังเนี่ย มันจะสามารถส่งผลกระทบ แล้วก็เปลี่ยนแปลงโลกภายนอกที่เราอาศัยอยู่นี้ได้อย่างไรบ้าง ก็นับเป็นคำถามที่ทิ้งไว้ให้เราได้ครุ่นคิดกันต่อได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
เป็นคำถามที่น่าคิดมากจริง ๆ ครับ